ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมอ๊อดไทยโหลดครับ
นี่นะฮะสองคนนี้นะฮะจะมาทีไรโผล่หน้ามาทีไรก็ต้องเป็นเรื่องของ
อืม Creator
วิดีโอ creator นี่การทำคอนเทนต์วิดีโอนั่นเอง
อ่าตอนนี้ ใช่ ใครๆเขาก็ทำกัน
นะ
เราก็ต้องทำกัน แต่ว่าทำยังไงให้ดูดี
ใช่
ทำยังไงให้น่าเชื่อถือ
ฮะ
ทำยังไงให้ดูแล้วมันว้าว
นี่และถ้าคุณยังไม่ทำคุณก็จะไล่ชาวบ้านเขาไม่ทันนะ
นะครับ <laughs> การนำเสนอที่ใช้วิดีโอมาช่วยเนี่ย
ครับ
มันจะช่วยให้การอธิบายเรื่องราวต่างๆเนี่ย
ครับ
สามารถที่อธิบายได้ง่ายขึ้น เห็นภาพได้ชัดขึ้น
ฮะ ใช่ครับ
แต่ศิลปะในการทำตรงเนี้ยเราต้องเรียนรู้การใช้เครื่องมือต่างๆ มันจะช่วยคุณได้ครับ
ใช่เรื่องเรื่องเนื้อหาเรื่องฝีมือเรื่องการฝึกฝนเนี่ยไปฝึกฝนกันเองแต่สิ่งที่เราช่วยคุณผู้ชมได้คือเราเอาเรื่องเทคนิคเรื่องของอุปกรณ์
ครับ ครับ
เรื่องของวิธีแก้ปัญหาเรื่องของหลักการที่ถูกต้องเราเอามาปูพื้นให้คุณผู้ชมก่อน
ใช่ครับ
คุณผู้ชมจะได้ลดความลำบากในการทำเรื่องพวกนี้ลงไปใน step หนึ่งคืออย่างน้อยลดลงไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ครับ
ที่เหลือคือคุณไปพัฒนาตัวเอง
ทุกอืม
ทำยังไงให้พูดได้ดีขึ้นทำยังไงให้เนื้อเรื่องมันน่าสนใจขึ้นทำยังไงให้คนรู้จักเรามากขึ้น
ใช่ครับผมสำคัญที่สุดผมพูดเสมอคือ
ครับ
content is king
ฮะ
ก็คือเนื้อหาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ครับ
หลายคนเนี่ยไปจมปลักกับเทคนิคเกินไป
อืม อ่า
จมปลักเลย
โหแบบอุปกรณ์ดีเด่น
อืม
เทคนิคดีเด่นแล้วก็นั่งจ่อยพูดไม่ออกอยู่หน้ากล้อง
ใช่ครับมัน
ไม่มีประโยชน์
มันต้องผสมผสานกันไง มันต้องผสมผสานทั้งเทคนิคที่ลงตัว
ใช่ ครับ
การนำเสนอที่ราบรื่น
ครับ
แล้วก็ภาพที่สวย
ฮะ
เสียงที่ได้ยินชัดเจน
นี่
แล้วดูแล้วองค์ประกอบโดยรวมน่าสนใจ
ครับผม
มันจะทำเนี่ยนี่คือศิลปะที่ยากสำหรับคนที่ไม่ค่อยฝึกฝน
ใช่แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ทุกคนต้องเจอกับปัญหา
นะ
นะฮะเจอปัญหาระหว่างทางเยอะแยะมากมาย
อืม ปัญหาชีวิต
อืมไม่ใช่ดิ
<laughs> อ่านะครับ
การการทำในการทำไลฟ์นะครับเราอยู่ในช่วงของซีรีส์การทำไลฟ์วันนี้เป็นตอนสุดท้ายของเรื่องไลฟ์ละ
ครับ ใช่ครับ
นะฮะตอนสุดท้ายเราก็เลยยกเรื่องของการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ใช่ ผม ผมชอบ
นะ
เอ่อ section นี้นะเพราะผมรู้สึกว่ามันได้แชร์กัน
ครับ
แล้วก็ เออ ปัญหาหลายๆคนเนี่ยไม่เคยเจอปัญหามาก่อนแต่พอเราเล่าไประวังเรื่องนี้มากขึ้น
ใช่ นะ
อ่า
ปัญหามีเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับผม
เรามาไล่เรียงทีละเรื่องเลย
เอาเรื่องไหนก่อนดีครับพี่
เอาเรื่องอินเทอร์เน็ตก่อนเลย
โอ้โหปราบเซียน
<laughs> เพราะว่าไลฟ์มันไลฟ์มันสำคัญที่สุดคืออินเทอร์เน็ต
ใช่ครับ
ถ้าอินเทอร์เน็ตไม่ดีก็การไลฟ์เตรียมทุกอย่างมาดีแค่ไหนทุกอย่างก็พังหมด
มีอยู่เคสหนึ่งครับพี่แชร์
เป็นไงครับ
เป็นบ้านหลังหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็เขามี เอ่อ มี มีห้องหนึ่งที่อยากจะทำเป็นสตูดิโอ
โอ้โห
แล้วก็อยากจะไลฟ์ขายเสื้อผ้าครับ
นี่นี่
อ่า คุณภรรยาอยากไลฟ์ขายเสื้อผ้า
ครับ
ก็เอามือถือไปตั้ง
ครับ
แล้วก็ไลฟ์ไป ปรากฏว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร
ฮะ อื
เพราะอะไรเพราะว่าเราเตอร์อยู่ข้างล่าง
ม ฮะ ฮะ
ห้องอยู่ข้างบน
อ๋ออยู่คนละชั้นกัน
ตอนเล่นอินเทอร์เน็ตดู YouTube มันลื่นมันใช้ได้ไม่มีปัญหาไม่ได้รู้สึกอะไรครับ
ใช่
มันสามารถเล่นทำงานตัวปกติเวลาเล่นปกติเนี่ยได้
ฮะ
แต่พอไลฟ์ปรากฏว่ามันได้เป็นพักๆบางครั้งมันก็จะหายมันมันไม่เสถียร
ใช่ครับ
อันนี้แหละเขาเรียกว่ามันไม่เสถียร
ครับ
เขามาถามผมว่าทำยังไง
ฮะ
ผมก็ตอบได้หลายวิธี
อ่า
วิธีที่หนึ่งเราเตอร์ถ้าอยู่ข้างล่าง ดีที่สุดคือเดินสายแลนจากชั้นล่างขึ้นมาข้างบน
ครับ
แล้วก็ซื้อตัวที่เรียกว่า access point
ครับ
ตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยไปไว้ในบริเวณห้องที่ต้องการจะไลฟ์
อ่า
นี่คือวิธีที่หนึ่งเพราะว่าเขาใช้มือถือในการไลฟ์
อันนี้อันนี้วิเคราะห์จากง่ายๆก็คือเราเราตีความหมายว่าเราวิเคราะห์ปัญหาเขาว่าเราเตอร์มันอยู่ไกลจากตัวมือถือ
ใช่ครับ
ส่งสัญญาณกันไม่ถึงอาจจะมีอุปสรรคขวางกั้นเยอะก็เลยเอามาอยู่ใกล้ๆซะเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช้ใช้สายแลน
อันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาหนึ่ง
หรืออีกเคสหนึ่งในเคสเดียวกันนี่แหละ
ฮะ ครับ
อีกวิธีการแก้ปัญหาอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือการใช้ที่เรียกว่า Mesh Wi-Fi ครับพี่
Mesh อ่า
อ่า M E S H นะครับ
อ่าครับ
ตัว Mesh Wi-Fi เนี่ยมันจะมี สอง ตัว สาม ตัว ตัวที่ หนึ่ง มันจะเป็นตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi เหมือนกันหรือ Access Point ตัวเนี้ย
ครับ ฮะ
จะเสียบสายแลนเข้ากับเราเตอร์หลักที่บ้านเรา
ครับ ครับผม
เสร็จแล้วก็ทำการส่งสัญญาณ Wi-Fi
ไปยังตัวลูก
ไปยังตัวลูกมันนะครับ
กระจายสัญญาณต่อกันได้อีกนะฮะใน mesh หนึ่งชุดเนี่ยมีได้ตั้งแต่สองตัวสามตัวไปจนถึงหกเจ็ดตัว
Mesh Wi-Fi เนี่ยดีกว่า Wi-Fi Repeater
อ๋อ
มันมีเทคนิคอีกเทคนิคนึงก็ Wi-Fi Repeater ใช่ไหม
ครับครับ
เท่าที่ผมลองเนี่ย ผมก็จะ ชัดเจนเลยว่าใช้ Mesh Wi-Fi ดีกว่าถ้าใครจะใช้ทำไลฟ์เนี่ย
อืม
แนะนำลองไปหาข้อมูลเรื่อง Mesh Wi-Fi ผมซื้อมาถูกสุดเลยนะ คู่หนึ่งนะประมาณ
ครับ
สามพัน บาทเอง
โอ้
สามพัน บาทก็สามารถใช้ Mesh Wi-Fi ได้
ไม่แพงละ
แต่จริงๆ
ครับ
ถ้ายิ่งราคาแพง ราคาสูงประสิทธิภาพของความเร็วอินเทอร์เน็ตก็ดีขึ้น
ใช่มีบ้านสามชั้นนะฮะวางเราเตอร์ไว้ชั้นล่างก็ซื้อ mesh ที่มันเป็นชุดสามตัว
นะครับ อืม อืม
เอาตัวที่สองไปวางชั้นสองเอาตัวที่สามไปวางชั้นสามเขาก็จะเชื่อมโยงกันไปเรื่อยๆได้
ตัวที่ ตัวที่หนึ่งเนี่ยเชื่อมสายแลนกับเราเตอร์หลัก
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้มันเชื่อมกัน อันเนี้ยผมลองดูแล้วใช้ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ นี่คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นของการอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรในบ้านของเรานะครับ
อ่านะฮะถ้าอยากถ้าอยากเห็นปัญหาที่แท้จริงอ่ะจริงๆก็ใช้วิธีอย่างที่ผมแนะนำเปิด Wi-Fi Analyzer ถ้าคุณใช้ Wi-Fi
ครับผม
คุณก็ดูเลยว่าปัญหาคุณคืออะไรสัญญาณเข้มข้นพอไหมถ้าไม่พอก็เลื่อนเข้ามาใกล้ๆช่องสัญญาณชนกันหรือเปล่าบางทีสัญญาณเข้มข้นพอแล้วแต่ช่องสัญญาณไปชนกับตัวอื่นในบ้านก็ไปแก้เรื่องช่องสัญญาณ
อืม ครับ ก็ต้องเปลี่ยน อ่า ต้องไปเปลี่ยนตัว
อ่า
Channel
ใช่ไหมครับ
ของตัว Wi-Fi
พอจัดการกับระบบเน็ตในบ้านเสร็จปุ๊บบางคนก็ยังไม่ราบรื่น
ครับ
ก็ต้องไปดูอีกว่าจากเน็ตเราไปถึงผู้ให้บริการหรือไปถึง Facebook ปลายทาง
ครับ
มันไปติดขัดตรงไหน
อ่า
ดูได้ด้วยอะไร Ping Plotter บอกไปแล้วอ่านะฮะ
อ่าตัว Ping Plotter ลองไปดูในเทปที่เราเคยทำมาแล้ว
ไปไล่ดูนะครับไล่หาปัญหาให้เจออันดับแรกเนี่ยปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยอินเทอร์เน็ตมันมองไม่เห็น
ครับ ใช่ครับผม
ต้องหาปัญหาให้เจอแล้วอย่าเดาสุ่มครับอย่าเดา
อืม
ไม่มี ไม่มีการเดาไหนประสบความสำเร็จนะฮะยกเว้นคุณเดาถูก ซึ่งมันก็จะมีแค่
<chuckles>
choice เดียวที่คุณเดาถูก
คือ
แต่โอกาสเดาผิดมีเพียบเลย
ใช่ครับผม
<laughs>
บางครั้งมันเป็นปัญหาที่ในบ้านเรา
ใช่
มันไม่ได้เกี่ยวกับผู้ให้บริการ
ใช่ แล้วก่อนที่จะโทรไป
ด่าเขา
ตำหนิผู้ให้บริการเนี่ย
เออ
ดูก่อนว่าในบ้านเราเนี่ยมีปัญหาจริงไหม หรือว่าปัญหาในบ้านเราไม่มีหรือปัญหาเป็นของผู้ให้บริการกันแน่
อืม
หาให้เจอก่อนก่อนจะไปตำหนิเขา เพราะถ้าเขาส่งช่างมาปุ๊บเขาบอกว่าอ๋อที่เน็ตคุณไม่ได้เนี่ยเพราะว่าบ้านคุณเนี่ยมันมีแต่กระจกเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ อืม
กระจกก็สะท้อนสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ได้
ทำให้ Wi-Fi ได้ไม่ค่อยดีเออก็
นั่นไงฮะก่อนจะไปบ่นคนอื่นเนี่ย ดูตัวเองให้ดีก่อนนะฮะ
Wi-Fi ก็จะกลัว Wi-Fi จะกลัวกระจก
ครับ
จะกลัวปูน
ใช่
จะกลัวไม้
อ้าวโอ้โห นี่มันทุกอย่างในบ้านเลยนะ
ใช่ครับ
บ้านเราก็มีปูนบ้านเราก็มีไม้บ้านเราก็มีกระจกอ้าวแล้วงี้ต้องทุบบ้านทิ้งเลยดิ
เพราะฉะนั้น <chuckles> ไม่ใช่
<laughs>
ใช่ เราต้องทำบ้านให้เป็นโล่งๆ อ้าว ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่แล้วก็ใส่
ก็
access point เข้าไปเยอะ
เดินสาย LAN แล้วก็ไป Access Point หรือใช้ Mesh Wi-Fi ก็ช่วยได้
ๆ ใช่ครับ
นะครับ แล้วถ้าเป็น outdoor ล่ะ เป็นลักษณะของงานไลฟ์
อ่ะสมมุติไปไปไลฟ์อย่างอย่างพี่ออสไปงานสัมมนาเงี้ย
อินเทอร์เน็ต ครับผม
อ่าไปงานสัมมนา แล้วไปเจอสถานที่นั้นเงี้ย
ครับผม
สมมุติเขาบอกเป็นโรงแรม โรงแรมบอกมี Wi-Fi ให้ครับ
เร็วปิด
ไป test speed แล้ว
ตอน test อ่ะมันยังไม่มีคน โอ้ยอย่างเนียนอ่ะสองร้อยเมกอย่างเนียน
<laughs> เออใช่ ห้องสัมมนาเนี่ย ใช้เน็ต Wi-Fi แชร์กันทั้งห้องนะ
อ่า
ตอนเราไปถึงหน้างานเรายังไม่ได้ทำทำอะไรเนี่ย เราไป test เดี๋ยวโอ้ยยี่สิบสามสิบเมกโอ้ยพอ
ใช่ครับ เหลือเฟือ
พอมาคนนั่งห้าคนแรกทุกคนแชร์ปุ๊บ connect ปุ๊บ ทุกคนดู YouTube ห้าคนเลย
ครับร่วง
จบ จบเลยชีวิตพี่ออสจบเลย
<chuckles> ผมจะถามคนจัดงานทุกครั้ง
<laughs> ฮะ
ว่าปกติเนี่ยงานสัมมนาแบบเนี้ยคุณมีการบอกรหัส Wi-Fi ให้ผู้ชมสัมมนาเนี่ยรู้ไหม
ครับ
บางงานเขาไม่ได้บอกไง เพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้ไง
ครับ ครับ
แต่บางงานถ้าจำเป็นต้องใช้มีสัมมนาที่ต้องใช้ Wi-Fi เขาจะบอกผู้เข้าร่วมเนี่ย
อืม
อันเนี้ยผมก็บอกจะหลีกเลี่ยง ผมขอไม่ใช้ Wi-Fi ตัวนี้ครับพี่
อ่า
วิธีการแก้ของผมก็คือ พี่ผมขอสายแลนได้ไหม
บางคนไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ บางคนบอก เอ้าก็เน็ตก็มีสมมติเน็ตร้อยเมกก็มีเน็ตร้อยเมกแล้วไง
อืม
ใช้สิบคนไม่เห็นเขาคิดว่าสิบคนก็ได้คนละร้อยเมกเท่าเดิมอ่ะ
อืม <chuckles>
ไม่ใช่ฮะ เน็ตหนึ่งหนึ่งร้อยเมกใช้หนึ่งคนได้หนึ่งร้อยเมก
อืม
ใช้สองคนได้คนละห้าสิบ
อืม
ใช้สามคนได้คนละสามสิบนะใช้ห้าคนได้คนละยี่สิบ
ครับอ่า ครับ
ใช้สิบคนเหลือคนละสิบ <laughs> มันหารนะ มันไม่ได้ได้เท่ากันทุกคน
เออ ใช่ ในแต่ละช่วงเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย
เออ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานสัมมนา
ฮะ
ผมก็จะยอมซื้อ เขาเรียกว่าซื้อ ซื้อสาย ซื้อบริการอินเทอร์เน็ตที่เป็นสาย สายแลนไปเลย
โอ้โห นี่นี่
สองพัน บาท
นี
สามพันบาท
่โอ้โห
ห้าพัน บาท ก็แล้วแต่งาน
ลงทุนเลย
ยอมเสียตังค์อย่าไปงกครับเพราะว่าเคยงกแล้วล่มครับ
อ่า ครับผม ครับผม
พอล่มแล้วก็จะมีปัญหา แล้วถ้า ถ้า ถ้าโอเค โรงแรมเขาไม่มีสายแลนให้
ไม่มีสายให้ เราก็ต้องเอาเน็ตของเราไปเอง
ไม่มี Wi-Fi เออ เราก็อาจจะ
นะ
อย่างผมบาง
ก็
บางทีผมก็เอาเราเตอร์ สี่จี ไปเองนะ
เราเตอร์ สี่จีนี่นี่
อ่า เราเตอร์ สี่จี ผมเอาไปเองเนี่ย
นี่อย่างยุคนี้เป็นยุค ห้าจี แล้วนะครับ อย่างวันนี้เรามาอัดรายการกันเนี่ยในสตูเนี่ยก็มีกำแพงค่อนข้างหนา
ไม่มีทางจะมี สี่จี ได้ในสตูนี้
ผมก็เอาเราเตอร์ ห้าจี มาเลย แต่ผมไปวางวางไว้ข้างนอกสตูแล้วลากสายเข้ามา
ไปไว้ข้างนอก ใช่ครับผม อ่านะครับ
นะ
ซึ่งบอกก่อนว่า
วันก่อนวันก่อนที่เราไลฟ์กันในสตูเนี่ยอาจารย์สุประเดชยังมาแซวเลย
เออ อ่า อ่า
อุ้ย พี่หลามไลฟ์จากในสตูดิโอทำได้ยังไง
อ่า
เออเดี๋ยวนี้มันมี ห้าจี แล้วอาจารย์สุประเดชรู้เปล่า
แล้วเราแก้ปัญหานี่ไงเราแก้ปัญหา
เออใช่
ห้องนี้ไลฟ์ไม่ได้
ถ้าไม่มีเน็ตเอาเน็ตมาเอง
ใช่ครับเราก็เอา
ถ้าเอาเน็ตมาเองแล้วเน็ตยังไม่พออีกเกิดตรงนั้นเนี่ยเป็นกิ่งอำเภอโพนพิสัย
อ่า
นะฮะแล้วก็มี
อาจ
สี่จี ห้าจี เบาบางมากและเลื่อมาก
ครับ
นะฮะเราต้องแก้ยังไงครับพี่ออส
แล้วบางเจ้ามันอาจจะบางบางเจ้าอาจจะหนา
อ่า
อ่าอาจจะมีเป็นอ่าอ่าเปลี่ยนซิมก็ได้
ก็เปลี่ยนซิมไป อ่า
อ่าใช้เราเตอร์สี่จี
หรือ
เปลี่ยนซิม
ถ้าซิมเดียวนะครับเน็ตที่เราไปเองเนี่ยไม่พอเราก็ต้องใช้ระบบ
อืม
bonding อย่างที่เราเคยคุยกัน
ใช่ใช้ bonding ครับเป็นเทคโนโลยี
นะฮะ bonding นี่ก็จะต้องใช้อุปกรณ์ที่สามารถใส่ซิมได้หลายๆซิมซึ่ง
อ่า
เราไปซื้ออาจจะไม่คุ้มหรอก
เออใช่
แต่เขามีบริษัทที่ให้เช่าอยู่
ใช่ครับเนี่ยคอนเซปต์ของตัว
นะฮะ
bonding เนี่ยในภาพเนี้ยก็คือสามารถยิงกระจายไปได้หลายไปไปหลายซิม
ครับ ใช่ใช้อุปกรณ์หลายๆซิม
อ่าแล้วก็ไปรวมกันอันเนี้ยเราเช่าเอาก็ได้
เช่าได้ครับ
เช่าแต่กรณีงานไลฟ์ที่ไลฟ์ไปลักษณะที่มันแบบจริงจัง
ครับ
ซีเรียสเนี่ยเราก็อาจจะ
เพื่อให้ได้สัญญาณที่ดีและเข้มข้นจริง
ใช่ครับผมอย่างงานปกติเนี่ยถ้าเป็นงานจริงจังเราก็อย่างผมเนี่ยรับจ้างไลฟ์เนี่ย
ครับ ฮะ ครับ
ผมก็จะคิด budget คิดค่าใช้จ่ายไอ้ไปเช่าไอ้ตัวนี้มาด้วยผมคงไม่ซื้อมาเล่นแน่นอนมันแพงมาก
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็เนี่ยคือการแก้ปัญหาอินเทอร์เน็ต
ผมเคยเห็นตัวหนึ่งถูกสุดที่ผมเคยเอามาทดลองนะ
อืม
มันก็ใส่ได้สี่ซิม
อืมครับ
นะฮะแล้วไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์ปลายทางเลยเขามี cloud ของเขาเลย
อ๋อเป็น cloud อยู่บนอินเทอร์เน็ตเลย
อ่าเป็น cloud เลยเราก็คือแค่ connect เข้ากับตัวนี้ไอ้เราเตอร์ตัวนี้
ครับ
สี่ซิมเนี่ยตัวหนึ่งน่าจะถูกสุดประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทใส่ซิมได้สี่อัน
ใช่ครับ ใส่ซิมได้สี่อันก็รวมความเร็วสี่ซิมเข้าไปแล้วก็มันก็จะทำให้เน็ตราบรื่นขึ้น
เออเทคนิคในการใส่สี่ซิมพี่หลามแนะนำได้ไหมครับมันต้องซิมคนละเจ้าป่ะหรือว่าซิมยังไง
เอาแล้วแต่ครับถ้าเราอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราต้อง
เหรอ
test ว่าตรงนั้นเนี่ยซิมยี่ห้อไหน
work สุด
มีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วเราใส่ยี่ห้อเดียวกันสี่ซิมเลยก็ได้
จัดเต็ม
หรือถ้าเราอยากต้องการความ
กระจายความเสี่ยง
กระจายความเสี่ยงเราก็ใส่ซิมสี่ยี่ห้อสามยี่ห้อสี่ยี่ห้อก็ผสมกันเข้าไป
อ่า เออใช่อย่างผมเนี่ยผมก็จะใช้ลักษณะของการเอ่อถ้าซิมเรา
ฮะ
test หมดละ
ฮะ
เจ้าสมมุติเราใส่ได้สี่ซิมใช่ป่ะเจ้าไหนดีเราจะใส่นั้นสองซิม
ครับ อ่า
อ่าและอีกซิมหนึ่งก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งอีกเออก็คือถ้าเจ้าถ้าตรงไหนเนี่ยเน็ตดีก็จะเน้นที่ตัวนั้น
เผื่อเผื่อ อ่า นี่
อ่าโอเคนี่คือการแก้ปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต
นะครับ เกาให้ถูกที่คันแล้วก็แก้ไปนะฮะเรื่องเน็ตผ่านเรื่องเน็ตไปได้คุณก็จะไปเจอปัญหาเรื่องอื่นอีก
ใช่ครับผม <laughs> มันมีอีกเยอะ
อ่ะปัญหาต่อมาคือเสียงก้องเสียงเบาเสียงดังแก้ยังไงโอ้
เรื่อง โอ้อันนี้อันนี้ผมเจอบ่อยในบางครั้งที่เป็นการผมนอกจากไลฟ์สัมมนาแล้วเนี่ยผมมีไปไลฟ์งานเอ่อเป็นรายการนั่งคุย
โห ฮะ ครับ
เป็นลักษณะของการสนทนากันสองคนอย่างเงี้ย
อ่าบาง
แล้วก็ไลฟ์ในห้องเล็กๆเพราะว่าเช่าห้องประชุมเล็กมันก็ถูกกว่า
ใช่
ปรากฏว่าเสียงก้องครับพี่
ใช่บางคนยังไม่เคยรู้เลยนะ คือคิดเอาเอาเอาหูตัวเองวัดไง
อืม
นั่งในห้องประชุมเงี้ยแล้วก็คุยกันแล้วก็บอกเนี่ยเสียงไม่ก้องแต่ทำไมไลฟ์ออกมาเนี่ยพอมันผ่านไมโครโฟนแล้วมันก้อง
อืม อืมใช่ใช่
นะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก้องแหละแต่เราฟังไม่ออกแค่นั้นเองอ่านะฮะ
อ๋อ ใช่
ก็ถ้าเสียงก้องนะครับก็มีสองเรื่องก็คือเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนได้ไหมถ้าเปลี่ยนไม่ได้
อืมจัด
คุณคุณก็ต้องแก้ไขสถานที่นั้น
ครับ
นะเสียงมันก้องเพราะว่ามันมีผนัง
อืม
เป็นโลหะหรือเป็นผนังที่อัดแน่นสี่ด้านแล้วเสียงมันชิ่งไปชิ่งมา
อ๋อ ระเบิดผนังทิ้ง
ถึงก็ลำบากไหมถ้าถ้ามันทำได้ก็ทำ
เอาไม่ใช่
ถ้าทำไม่ได้ก็ไปหาอย่างอื่นมาบดบังมันไงเอาผ้ามา
ก็คือ อ๋อ
ซอฟลงนะฮะคือเข้าใจคำว่าเสียงก้องก็คือเสียงมันกระทบผนังแล้วมัน feedback กลับมามันเด้งกลับมาได้
ถูก
เราก็ป้องกันการสะท้อนของของเสียงครับ
อา ครับ
ก็หาวัสดุอะไรก็ได้มาลดการสะท้อน
ผ้าม่านได้ไหม?
นะเอาผ้าม่านมาใส่เอาพรมมาใส่พื้นเอาเพดานมา
อา
ใส่อะไรเข้าไปหรือเอาของมาวางในห้องเยอะๆมันก็จะช่วยให้การหักล้างมันเกิดขึ้น
อ๋อผมเห็น ผมเห็นบางคนเขาแก้ปัญหาอย่างงี้ เอาชั้น
อ่าเอาต้นไม้มาใส่
เออ เอาต้นไม้มาใส่ เอาชั้นวางหนังสือไปวางข้างหลัง
ใช่
ให้ดูเหมือนกับ
ง่ายสุดเลยเลยอะไรรู้ไหมฮะเอาคนมายืนเยอะๆหายเลย
เออ อะไรครับ ไม่ใช่มั้ง เหรอ?
ครับห้องเล็กๆเนี่ยห้องประชุมเล็กๆเนี่ยเอาคนมายืนยี่สิบคนเนี่ยยืนเรียงกันติดกำแพงเนี่ย
เออ
เสียงหายเลยครับหายก้องเลย
แต่ปัญหาคือจะเอาคนที่ไหน ยี่สิบ คนน่ะพี่
ก็มายืนเอารปภมาก็ได้
<chuckles> นะครับ ก็คือพยายามพูดง่ายๆเอาวัสดุซับเสียง
อ่า
เป็น เป็นผ้าม่านก็ได้หรือเป็นฉาก
ทำอะไรก็ได้ให้เสียงมันหักล้างกันเอง
อ๋อ
ไม่ให้มันไม่ให้มันไปโดนแล้วก็ feedback กลับมา
หรืออีกอันหนึ่งคือการเลือกใช้ไมค์ให้ถูกต้อง
ถูกครับ
บางครั้งเนี่ยเวลาเราไลฟ์เนี่ยเราใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับ
เราไลฟ์อย่างสมมติในห้องอย่างเงี้ย
ครับ
อ่ะเป็นภาพกว้างอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่อ เรานั่งคุยกันอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือไลฟ์
ฮะ
แล้วกล้องต้องวางตรงนู้นเพราะเลนส์มันจะได้วายถึง
ครับเสียงมันไกลอ่า
เสียงมันจะกว้าง เสียงมันจะไกล จะเบา
อ่าครับ
เราก็ต้องแก้ปัญหาโดยใช้ไมค์แบบนี้
ต่อไมค์เข้ามาเอาเอาไมค์เข้ามาอยู่ใกล้ๆปากเรานะครับอย่างเงี้ยไมค์ลาวาเลียนะครับก็เสียบเข้ามาตรงนี้แล้วก็เอาไว้ให้มันอยู่ใกล้ๆห้องที่ก้องๆเนี่ยถ้ารับเสียงใกล้ๆมันก็ลดความก้องลงได้
เออ ครับ อืม ครับ ใช่อ๋อ
นะครับ
ก็คือ
แก้ได้ด้วยไมโครโฟน
กับไมโครโฟนอย่างที่พี่หลามเคยพูดไปแล้ว มีอยู่ตอนหนึ่งที่ผมยังจะไปหาวิธีใช้อยู่
ฮะ อะไรฮะ
ก็คือซื้อไมค์ที่เป็น sensitive ติดลบได้เยอะๆ
อ่า
นี่คือการอ่านสเปค
โห
อันเนี้ยผมกำลังจะหาอยู่ว่าจะใช้ไมค์ตัว
ครับ
ซึ่งราคามันก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะที่ sensitive
ไม่แพงก็มี
ไม่แพงก็มี
อ่า
อ่าคือลองไปอ่านสเปค สมมติว่าไมค์ห้องเรากล้องเราอาจจะลดความ
ครับ
sensitive ของตัวไมค์ลง
หาไมค์สักประมาณลบสามสิบ ดี บี ลบสี่สิบ ดี บีอ่า
อ่านหลังกล่องอ่านหลังกล่อง
อ่านหลังกล่องเขา
มันจะมีบอกได้ใช่ไหมครับ
นะพอเจอสามสิบ สี่สิบปุ๊บลองซื้อไปใช้ในห้องกล้องๆดูครับมันจะหายไปเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมหลังไมค์กับพี่นิดนึง
อ่าช่วยได้ช่วยได้ ได้ครับนะ
เนี่ยคือการแก้ปัญหาเรื่องเสียง
ครับผม
ซึ่งก็มีอีกเยอะนะ แต่นี่คือเอาเฉพาะที่แบบเราใช้ตามบ้านแล้วจะเจอปัญหาแล้วกัน
อ่า ครับผมต่อไปคือเรื่องแสง
นะครับผม โอ้โห
คนส่วนใหญ่เนี่ย เหมือนกับไม่มีอ่าอะไรอ่ะ ไม่มี part ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องนี้ได้อะ
สว่างไป
คือคือคือคนคนบางคนดูไม่ออกว่าเอ๊ะทำไมภาพไลฟ์เราไม่สวยเลย
มืดไป อืม
โดยที่ดูไม่ออกว่าแสงมันไม่ดี
อ๋อ
นะคืออันเนี้ยคือเกิดจากความไม่เคยฝึกฝนแต่มันมันทำให้คุณจะไม่เข้าใจ
ใช่ ก็คือต้อง เราต้อง เนี่ยเราดูรายการเราแล้ว
อย่างอย่างอย่างพวกผมเนี่ยอย่างพี่ออสกับผมเนี่ย
อา อืม
เนี่ยเปิดภาพอย่างภาพคนที่ไลฟ์ขายของคนนั้นเปิดมาดิ
อะฮะ
พี่ออสเปิดมาอีกทีหนึ่ง
อะฮะ
นี่ฮะ
อา
เปิดภาพมาที่เปิดภาพนี้มาทีแรกนะผมติเลยเรื่องแสงก่อนเลยเพราะอะไรมันเข้าตาผมเลยอะพอมีเงาที่มันไม่สวยปุ๊บเนี่ย
ใช่ครับ อา ครับ
มันมันมัน force ไปที่สมองเราก่อนเลย
เดี๋ยวบอกน้องนะเนี่ยหาว่าน้องเขาไม่สวย
แต่คนทั่วไปอ่ะถ้าให้น้องเขาดูเองเนี่ยน้องเขาไม่เข้าใจนะ
น้องก็ไม่รู้หรอก อืม
อ่าเพราะว่าเขาไม่เคยนึกถึงเรื่องนี้ไงเพราะฉะนั้นการที่เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องแสงได้เราต้องดูออกก่อน
ใช่ครับ อื
ต้องเข้าใจก่อนแล้วดูออกฝึกลูกตาตัวเองก่อนครับ
ม ใช่ครับ ครับ
พอตัวตาตัวเองเนี่ยสามารถตัดสินได้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปแก้ไข
คือ
วิธีการง่ายๆก็เสริมไฟเข้าไป
ครับ
บอกบางคนบอกไม่มีตังค์ไปซื้อไฟโอ้ไฟพี่หลามแนะนำมาตัวละห้าหกพันแปดพันเก้าพันหมื่นหนึ่งไม่มี
อืม อืม
ไม่ต้องครับ ยี่สิบเก้าบาท
ฮะ
โคมไฟตลาดนัด หลอด อี ยี่สิบเจ็ด หนึ่งดวงยกขึ้นก็ได้แล้วส่องมาหาเรา
อา อา
อะไรก็ได้ที่มันส่องสว่างได้ถ้าไม่มีคุณสุมเลยคุณก่อกองฟางเลย
ไม่ใช่แล้วนั่นไฟไหม้
<laughs> คุณสุมไฟเลยให้มันอะไรก็ได้ให้มันเป็นไฟอ่ะแล้วมันสว่าง
เออ เทคนิคหนึ่งที่พี่หลามเคยบอกไปแล้ว
แค่นั้นนะ
คือสมมุติว่ากลางวันแล้วกันนะ
ครับ
เอ่อ อยู่ใกล้หน้าต่าง
อ่า
รับแสงพลังอาทิตย์มาช่วย
อีกฝั่งหนึ่งเป็นเงาใช่ไหมคุณไปเอากระดาษสีขาวแผ่นใหญ่ๆมาวางให้มันพ้นระยะกล้อง
อา อืม อืม
แสงอาทิตย์ที่ส่องมาทางนี้สมมติแสงเข้ามาทางนี้ใช่ไหมมันชิ่งกระดาษปุ๊บมันตีกลับมาล้างเงาสองด้านหน้าคุณผ่องเลย
อืม อา หรือเราก็หันหน้าเข้า เข้าหน้าต่างก็ได้ แล้วก็กล้องล
ก็ได้หน้าตรงก็ได้
เอ่อ หน้าตรงแล้วก็กล้องก็จับไป
เออใช่
ก็พอได้ แล้วเราก็ใช้ไฟน้อยลง ใช้แสงธรรมชาติ
ใช่ ใช่
แต่ว่าแสงธรรมชาติเนี่ยบางทีมันปรับลำบาก เราไม่รู้ว่าบางวันเดี๋ยวมีเมฆวิ่งผ่าน
อ่า
เดี๋ยวเครื่องบินวิ่งผ่านอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมัน drop มามาก็มีจังหวะวูบเข้าวูบออก
เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ไฟมาช่วยก็ก็
ครับ
ก็เป็นการตอบโจทย์สำหรับห้องที่มืดเกินไป
ใช่
นะครับ แล้วก็ใช้เขาเรียก reflect ใช่ไหม
ครับ
การสะท้อนของแสง
สะท้อนก็ได้ไม่มีไฟก็ใช้การสะท้อนเอา
โฟมไง โฟมใช่ไหม
โฟมก็ได้
อา หรือ
เนี่ยบางคนง่ายๆเลยนะมีแต่ไฟเพดานใช่ไหมส่องมาจากข้างบน
ครับ ครับ
คุณเอาโฟมสองแผ่นมาตั้งเงี้ยหน้าคุณก็ผ่องแล้ว
อืม
ทำมุมนิดนึงเข้าไปอย่างเงี้ย
หรือใช้โต๊ะสีขาว
ก็ได้เนี่ยโต๊ะสีขาวก็สว่างมากขึ้น
นี่ไงโต๊ะสีขาวเนี่ยมันก็จะช่วยเบา เขาเรียกเบาใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันก็จะสะท้อนแสงทำให้มัน มันเราหน้าเราสว่างขึ้น
ใช่นะฮะ
เปลี่ยนโต๊ะก็ไม่กี่ตังค์ ก็อาจจะช่วยได้
ไม่มีแต่ไม่มีโต๊ะสีขาวกระดาษก็ได้เอามาวางอ่ะ
ผ้าสีขาวมาปูพื้น ปู ปูโต๊ะก็ได้
ได้หมด ได้ฮะ
อ๋อนี่นี่คือเทคนิคที่เราสามารถจะมาใช้ทำให้ภาพสวยขึ้น
ได้หมดเลยครับ ใช่
แล้วก็สว่างขึ้น
ใช่ครับ
ครับผม ต่อมา
ฮะ ต่อมาคือเรื่องของการภาพสั่นอันนี้กรณีเคลื่อนไหวแน่เลย
อืม
เดินแล้วภาพสั่นก็ต้องใส่กิมบอลช่วยนิดนึงนะอ่าเดินถือตุ๊กตักตุ๊กตัก
อ่า หรือกล้องบางรุ่นมีระบบกันสั่นใช่ไหม อย่าง GoPro อะไรพวกเนี้ย
ก็ อ่าถ้าใช้เป็นพวก Action Cam เนี่ยพวกนี้เวลาจะเดินถ่ายเนี่ยมันจะสบายใจเลยเพราะว่ามันจะสั่นน้อยมาก
อืม อ๋อเพราะมันมีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการกันสั่น
อ่า ระบบกันสั่นเดี๋ยวนี้ดีมากกล้องพวกนี้
เพราะฉะนั้นแปลว่าต้องเลือกกล้องที่เหมาะสมกับลักษณะงานที่เราจะใช้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ อย่างเช่นเอ่อถ้า
อ่า เวลาเดินเนี่ยต้องมุมกว้างนิดหนึ่งไง
อ๋อ
การเดินมันจะได้ดูการเคลื่อนที่ได้ได้แบบว่าไม่อึดอัด
อืมอ๋อ
มุมมุมต้องไวๆเนี่ยกว้างๆหน่อย
ถ้าไม่ใช่เห็นหน้าเราเต็มจอเงี้ยโอ้โหเด่นเลยมันจะดูอึดอัดด้วย
ใช่ ใช่ แล้วแล้วจังหวะเดินเนี่ยถ้าไม่ได้ส่องที่หน้าเราก็เหมือนกันนะครับพี่ออสถ้ามุมถ้าเลนส์มุมกว้างเนี่ยอย่างพวก
ครับ
action cam เนี่ย
ครับ
สังเกตไหมเวลาเดินมันดูแล้วมันสบายตาเพราะว่า
อืมมันกว้าง
ทุกอย่างมันจะกว้างแล้วมันจะเคลื่อนที่เฉพาะด้านข้างไง
อ๋อ
อ่ามันจะเคลื่อนที่เฉพาะด้านข้างแล้วตรงกลางที่เป็น center มันจะนิ่ง
อ๋อนี่ก็คือ
อ่าอันเนี้ย
เนี่ยคือเลือกใช้กล้องให้เหมาะแหละง่ายๆใช้
ใช่ครับ
Action Cam ช่วยในกรณีที่เราเป็นท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่
หรือใช้มือถือ iPhone เห็นว่ามือถือบางตัวก็สามารถจะมีระบบกันสั่นได้ที่ค่อนข้างดี
ใช่ อุ้ยเดี๋ยวนี้มือถือกันสั่นดีนะฮะไม่ต้องห่วงเลย
ต้องลองเช็คดูก่อน
ครับผม
นะครับผม
นะฮะ
อ่า
ทีนี้มันมีปัญหาบางปัญหาบอกว่าอะไรบางคนบอกเสียงเบาบางคนบอกเสียงดัง
เออ
อันนี้คือคนดู เวลามีคนดู feedback กลับมาเวลาที่เราทำไลฟ์เนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
นะฮะ อันเนี้ยอย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่าอย่าไปหลอนตาม
อย่าอย่าไปนอยอย่าอย่าไปกังวล
เอออย่าไปนอยตาม อืม
นะฮะให้ค่อยๆวิเคราะห์ปัญหานั้นก่อน
อืมครับ
ถ้ามีคนบอกว่าเสียงเบาให้คุณถามคนอื่นครับว่าคนอื่นเสียงเบาไหมครับถ้าทุกคนตอบว่าเสียงเบาหมดแสดงว่าเสียงคุณเบาจริงๆแล้วคุณค่อยเร่งเสียง
อ่า
เพราะอะไรเพราะมือถือแต่ละคนเนี่ยดังไม่เท่ากัน
อ๋อ
บางคนซื้อมือถือมาลำโพงดับไปข้างหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> เปิดมาแล้วก็พอแล้วแล้วก็มาบ่นกันเราว่าไม่ดังในขณะที่คนอื่นดังอยู่แล้วถ้าเครื่องนั้นเครื่องนั้นไม่ดังคนเดียวก็บอกเขาว่าน่าจะเป็นที่เครื่องคุณแล้วล่ะ
ครับอืมใช่
ใช่ไหมฮะเพราะเวลาเราพูดไปเนี่ยมันเป็นไมค์ของเราก็จริงนะแต่มันไปดังที่ไหนมันไปดังที่ลำโพงเขา
อืม ใช่เพิ่งขึ้นอยู่กับลำโพงของแต่ละคนนะหรือบางคนเนี่ยใช้มือถือดู
ถูกไหมฮะ ถูกครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกอะ
อ่า
บางคนบอกภาพกระตุกให้ถามทุกคนเลยว่ากระตุกไหม ถ้าไม่มีกระตุกนะแสดงว่าคนนั้นนะกระตุกอยู่คนเดียว
เออแปลว่าเป็นที่เน็ตบ้านพี่แล้วครับ
เออแล้วบางคนมาบ่นโอ้ยทำไมทำทำไลฟ์อะไรไม่ดีเลยภาพกระตุกกระตุกที่คุณคนเดียวคนอื่นเขาไม่กระตุกเลย
อ่าซึ่งแต่ถ้าแต่ถ้ามีคนบอกว่ากระตุกมากกว่าสามคน
ครับ
ในในช่วงเวลาเนี้ย
ฮะ
ก็พึงพึงพึงสังเกตได้ว่าโอเคปกติเวลาเราไลฟ์ด้วยมือถือถ้ากระตุกมันจะมีบอกไหมมันจะมีบอกแวบๆใช่ไหม
มันจะไม่ค่อยบอกหรอกครับ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยบอกเลยใช่ไหมมันจะผ่านไปเลยใช่ไหม
<laughs> ยกเว้นอย่างพวก switcher บอก
อ๋อใช่ไหม
switcher นี่ถ้าสัญญาณอ่อนมันจะบอกเลยหรือว่าถ้ามีกระตุกนะฮะมันจะขึ้นเลย
ใช่หรืออย่างโปรแกรม
ครับ
vMix ที่ผมไลฟ์ประจำ
นะเสียเป็นไงเสียเงิน สองพัน กว่าบาทสบายใจ
อ่า
มีตัวช่วย
<laughs> อย่างผมใช้โปรแกรม vMix เนี่ยเวลาไลฟ์เนี่ยถ้าเกิดมันมีเน็ตมีปัญหามันจะขึ้นสีส้ม
<laughs> ฮะ <coughs> อ่า
แต่ถ้าไลฟ์ได้มันจะเป็นสีแดง
นี่เห็นไหมโปรแกรมเสียเงินมันดีอย่างนี้
ไม่ใช่
พยายามปลอบใจตัวเอง
นะครับ <laughs> ครับก็นั่นเนี่ยก็คือต้องต้องคอยอ่านอ่านคอมเมนต์ก็จริง
นะ <coughs> ครับ
และถ้าเจอคอมเมนต์ที่มันเป็น toxic แบบแย่ๆทำไงพี่
เอ่ออันนี้ก็แล้วแต่แนวทางแต่ละคนเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีจิตใจที่ที่เข้มแข็งไม่เท่ากัน
ว่าเนี่ยอยากจะมาแชร์
อ่าถ้าเป็นผมนี่สู้ใจขาดเลย
<laughs>
นะฮะแรงมาแรงไปร้ายมาร้ายไป
แล้วครับ
คนเราเท่ากัน
อืม
นะฮะผมผมนี่ไม่เคยหวั่นต่อผู้ใดในโลกนี้
<laughs>
นะครับบางคนก็บอกว่าเออไม่ดีเราเดี๋ยวเสียภาพลักษณ์เราก็ต้องยอมยอมเข้าไปอะไรเงี้ยคุณก็จะถูกย่ำยีไปเรื่อยๆเพราะคนพวกนี้จะได้ใจ
ครับ ครับ อ๋อโอ้โหนี่ขึ้นนะเนี่ยขึ้นนะเนี่ยขึ้น
นะฮะของผม ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นใจสู้ใจสู้สู้อยู่เสมอพร้อมสู้ทุกเวลา
<laughs> เนี่ยคือคือบางครั้งเวลาเราไลฟ์อะครับ
<coughs>
มันจะมีคอมเมนต์ที่บางทีมันจะทำส่งผลทำร้ายจิตใจเรา
ใช่ใช่
เราต้องฝึกครับ
ครับ
เราต้องฝึกอย่างผมเองก็เคยเป็น
ฝึกยังไงครับฝึกวิทยายุทธเราไปสู้กับมัน
ไม่ใช่
<laughs>
เราละไว้ในฐานที่ไม่เข้าใจ
โอ
ก็คือไม่ต้องไปสนใจเขา
้
มีอยู่มีอยู่หลายครั้งที่ผมไลฟ์ไปแล้วเนี่ยเอ่อความรู้ที่ผมบอกไปมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆสำหรับบางคนว่า
ฮะ อ่า
อย่างเช่น การไลฟ์ไปแล้วเนี่ยผมไลฟ์ไปแล้วบอกว่าเฮ้ยเรื่องแบบนี้มันต้องสอนกันด้วยเหรอ
ฮะ
ซึ่งจริงๆคนที่ไม่รู้อีกตั้งเยอะมาช่วยด่าไอ้คนนั้นอ่ะ
ครับผม
อ่าก็คือไม่ต้องไม่ต้องพูดง่ายๆว่าพยายามคือไม่ต้องไปอินมาก
ผมผมมีวิธีหนึ่งผมมีวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณสบายใจขึ้นได้
ครับ
เวลาเราถ้าเราเป็นคนดีอ่ะ
ครับ
ถ้าเราเป็นคนดีถ้าเราเป็นคนที่มีเหตุมีผลถ้าเราเป็นมนุษย์ที่ดีของโลกเนี่ย
ครับ
เวลาเราดูคลิปนะ
ครับ
เราจะไม่คอมเมนต์
ทั่วไปอ่าใช่
ถูกป่ะ
อ่าอ่า
เพราะเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรื่องนี้แล้วเราก็ไม่รู้สึกว่าเราต้องไปตำหนิอะไรเขา
อ่า อืมอืม
ต่อให้เขาทำดีแค่ไหนเราก็แค่ชื่นชมในใจ
ใช่ถูกเอ้ยขอบคุณครับพี่
ใช่ไหม กับอีกคนหนึ่งคนอีกกลุ่มหนึ่งคนในคอมเมนต์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มชัดเจน
ครับ
คนที่เขาชื่นชมเราจริงๆเขาจะมาชื่นชมเราเลย
อืม
กับคนที่มาด่าเราเนี่ยคนพวกนี้คือคนที่มีปัญหาชีวิตทั้งหมด
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
นะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรให้ค่ากับคนเหล่านี้ครับ
นะนี่เป็นวิธีคิดอย่างหนึ่งนะที่จะบอกตัวเองว่าไม่ต้องไปสนใจไอ้คอมเมนต์ที่มันแย่ๆอืม
นะครับ อ่ะลองลองเปรียบเทียบกับตัวคุณเองดิถ้าคุณนั่งดูใครแล้วคุณไม่ชอบเนี่ยคุณต้องลุกขึ้นไปด่าเขาเลยไหมไม่นะเราก็อยู่เฉยๆแล้วก็แค่รู้สึกว่าไม่เห็นดีเลยก็ไม่ดู
ถ้าเป็นคนปกติทั่วๆไปเขา
เออคือคนไม่ปกติมันถึงจะเม้นลงไปว่าแบบว่า
เออ
ทำไมอ้วนจังครับอะไรเงี้ยไปติคนอื่นเขาอ่ะ
อืม
เคยที่บ้านไม่มีกระจกอ่ะ ดูตัวเองนิดนึง
โอ้เพราะเพราะเพราะหน้าตาดี
<laughs> เออพอหล่อหล่อลากไส้
อะไร <laughs>
เอานิ้วแย่ปักเจอชาติหน้าดีกว่าคุณนะ
โอ้ <laughs> นะครับเนี่ยก็คือพยายามจะละไว้นะครับพยายามคือต้องฝึกครับหลายคนหลุดแล้วหลายคนก็จะเสียสมาธิ
ครับ บางคนมานั่งแบบท้อแท้ในชีวิตนะ
อืม
อุ้ยทำไมมีคนคอมเมนต์เราอย่างนู้นอย่างนี้เชื่อเถอะครับไอ้คนคอมเมนต์ที่มันมาด่าๆเราเนี่ยมันไม่ใช่คนปกติสักคน นะ คนปกติเขาไม่ทำกันอย่างเงี้ยเขาดูแล้วเขาก็ผ่านไปชอบไม่ชอบเขาไม่ชอบเขาก็ไม่ดู
เออ อืม
ดูแล้วชอบเขาก็เฉยเฉยทุกอันนี้คือคนปกติ
เออนะเป็นวิธีคิดที่ดีนะผมว่า
ใช่
เออ
ฮะ
นะครับ ก็คือ
ง่ายๆเลยครับ
อืม ต่อมาสุดท้ายคือบางทีอันเนี้ยผมเป็นบ่อย อย่างพี่หลามเป็นมืออาชีพก็อาจจะเฉยๆ
ทำไมครับ ทำไมฮะ
อย่างผมเนี่ย สมมติผมไลฟ์อยู่
ครับ
คนที่แบบมีจะมีบางคนคนบางประเภทที่เข้ามาดูแล้วเราจะเกรง
หืม
อย่างพี่หลามผมไลฟ์อยู่อย่างเงี้ย
คนนั้นคนนั้นเขามาจากเขามาจากอำเภอบางจะเกรงเหรอครับ
โอ้โห
<laughs> มันถึงทำให้เราเกรง
เป็นผมผมเชื่อว่าหลายคนที่ไม่ใช่มืออาชีพอย่างผมเนี่ย
ฮะฮะ
จะเจอปัญหาแบบเนี้ย
เนี่ยมีคนชอบพูดคำนี้เวลาผมเข้าไปดูไลฟ์ใครนะ
เจอ เออ
เนี่ยพี่หลามมาแล้วเกรงเลยผมบอกเดี๋ยวผมไปทำให้คุณเป็นตะคริวตรงไหนเนี่ย
เออถูก <laughs> ใช่ เห็นพี่หลามแล้วมันเครียด <laughs> อย่างผมไปไลฟ์ทีเนี่ย
<laughs> เครียดอะไรอ่ะ
ถ้าเกิดมีคุณระดับพี่หาวมาดูอย่างเงี้ย
เออ
หรือคนแบบเก่งๆกว่าเราอ่ะ เรารู้สึกว่าเขาเก่งกว่าเราอ่ะ
ฮะ
แต่จริงๆอ่ะมันไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ
ครับ
ผมหลังๆเนี่ยผมรู้แล้ว ผมปรับวิธีคิดใหม่ครับ
ฮะ
ผมบอกว่าไอ้คนนั้นเก่งกว่าเรา คนนี้เก่งกว่าเรา แต่จริงๆอ่ะมันมีเก่งกันคนละมุมครับ
อ่า
เก่งคนละมุมเหมือนการพูดบนเวทีเหมือนกัน
อ่า เก่งละมุมอ่าใช่ใช่
ควรการพูดบนเวทีเนี่ย ถ้าเราเห็น โอ้โห แต่ละคนนี่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อยู่ข้างหน้า
<coughs> ครับครับ
แล้วเราไม่กล้าพูด ไม่กล้านำเสนอออกไป เราก็จะเสียโอกาสตรงนั้นไป
อื
เพราะฉะนั้น
ม
บางทีอ่ะเราผมจะมองเป็นทำตาเบลอไปเลยก็ได้
โอ้ทำตาเบลอไปเลย
เบลอไปเลยว่าโอเค พี่คนนี้เก่งกว่าเรา คนนั้นไม่เก่งกว่าเราเฮ้ย
ฮะ
คนนี้ขายถูกกว่าเรา คนนั้น stream เก่งกว่าเรา ไม่ต้องไปสนใจ
<laughs> ไอ้ไอ้คนนี้ถูกกว่าเราเนี่ยน่ากลัว <laughs> ไอ้คนนี้มันแย่งงานเราตลอด
เออ ขายถูกกว่าเรา เรา เราก็ต้องนำเสนอให้เราเจ๋งกว่าเว้ยเพราะ
อ๋อ
เราขายแพงแต่ขายได้เยอะกว่ามันเว้ย
เออมันมันผมว่ามันน่าจะเป็นบางคนน่ะ
น่ะเหรอ
คืออย่างผมเนี่ยไม่เคยกลัวใครเลยนะผมไม่เคยรู้สึกว่าผมต้องกลัวใครอ่ะ
เหรอ อืม
ต่อให้เป็นคนเก่งแค่ไหนก็ช่างนะระดับไหนก็ช่างผมก็เฉยเฉยอ่ะ
เอาเหรอ
เออเอาบิลเกตเอาอีลอนมัสมานั่งหน้าผมผมก็แบบทำไมอ่ะก็นั่งเฉยๆอ่ะ
แน่จริงอีลอนมันมาตีปองแข่งกับผมดิ
<laughs> โอ้โหเกี่ยวอะไรกัน
<laughs> อารมณ์นั้นป่ะ เอาป่ะ
คือคือมันอาจจะเป็นบางคนไงบางคนกลัวก็ก็ฝึกครับการต่อสู้ความกลัวฝึกได้
ใช่ครับหรือบางคนเขินกล้อง
ครับ
บางคนเขินไมค์
คุณต้องเล่นกีฬาพวก extreme บ่อยๆผมรู้เลยว่าทำไมผมถึงเป็นคนใจกล้า
ทำไมครับ
ผมเล่นกีฬาแบบเสี่ยงตายเยอะๆอะแล้วผมจะไม่กลัวอะไรเลย
แล้วรอดมาได้ไงครับพี่
ก็ฟุกครับ
อ่า ยังไง
ฮะแค่นั้นแหละ
อ๋อ ก็คือ ก็คือต้องฝึกนะ อย่างผมเองก็อายกล้อง
ฝึกเถอะ ใช่
อายไมค์ เห็นไมค์แล้วจะเขิน
ใช่
และหลายคนไม่ใช่มืออาชีพ
คุณลองไปโดดบันจี้จัมป์ทีหนึ่งดิแล้วกลับมาคุณจะไม่กลัวใครเลยชีวิตคุณจะไม่กลัวเรื่องอะไรเลยในชีวิตเนี่ย
แล้วภรรยา
คุณเอาหัวโหม่งโลกทีหนึ่งเนี่ย
แล้วภรรยา
นะฮะ
ภรรยา
ภรรยาเรายังกลัวอยู่ <laughs> เอาเวลาเลยไปเยอะแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไม่ได้ดูช่วงสกู๊ปตอนท้ายรายการนะครับแค่คลิกชีวิตก็ง่ายดีมากสนุกมากไปดูครับ
โอเค